โอเคครับผมก็กราบสวัสดีนะครับผมวัยรุ่น Free Fire ทุกท่านกันด้วยนะทุกคนก็สำหรับวันนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่กับร้านซีลิงสโตร์นะครับวันนี้พี่ก็มีโค้ดมาแจกให้น้องสองโค้ดนะทุกคน ก็จะมีนะผมโค้ดนี้นะผม หนึ่งโค้ดนะทุกคนแล้วก็จะมีตรงนี้ให้หนึ่งโค้ดนะทุกคนนี่ฮะ สำหรับใครที่มองไม่เห็นโค้ดนะเดี๋ยวพี่จะขึ้นไว้ที่หน้าจอให้นะทุกคน โอเคสำเร็จครับทุกคนมันแสดงว่ามันยังรับได้อยู่นะทุกคน ทุกคนพี่ก็ได้เท่านี้เลยนะครับน้องๆ น้องๆได้เท่าไหร่กันบ้างช่วยกันคอมเมนต์กันด้วยนะทุกคน แล้วก็เดี๋ยววันนี้พามาดูเป็นสิ่งแนะนำนะครับทุกคนวันนี้จะมาดูเสื้อบอลไฟแล้วกันนะทุกคน เสื้อบอลไฟครับจัดไปครับทุกคน สำเร็จนะครับทุกคนมันก็เด้งเข้ามาในแง่นี้เลยนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูรีวิวกันดีกว่านะครับทุกคนว่ามันจะตึงสักแค่ไหนนะน้องจิ้มสีดำๆนี้ได้เลยนะครับทุกคนมาไปดูกันครับทุกคน โอเคทุกคนก็ตอนนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่ในไอดีไปนี่เรียบร้อยนะทุกคนก็จะเป็นนี่นะทุกคน หัววาสนานะครับผมมีเสื้อบอลไฟนะครับผมมีกางเกงมีน้องสีฟ้าครับผมมี ที่ถือจะเป็นXM8 ไก่โอ๊กนะครับทุกคนห้อยปาก หุ่นกระบอกนะครับทุกคนมีปืนอาร์เลเวล7 2กระบอกครับเป็น AK ครับผมอาร์เลเวล7ครับ1กระบอกครับผม แล้วก็จะมีเป็น AN ครับ อาร์เลเวล7ครับอีกหนึ่งกระบอกครับผม ตึงเลยฮะ ประมาณนี้ครับทุกคนยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์ไปด้วย สำหรับพิกัดนะครับผมอยู่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับใครที่มองไม่เห็นคอมเมนต์ให้กดคำว่าล่าสุดนะทุกคนก็จะได้เห็นคอมเมนต์ด้วย โอเคครับผมก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ก็ ใครที่ได้ไปก็ยินดีด้วยนะครับเจอกันครับผม